สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาหายาในเกม Sakura School Simulator โดยที่พวกเราไม่ได้ซื้อกันเนาะ ไปดูกันเลยว่ามันจะมีที่ไหน ที่แรกก็รู้ๆกันอยู่แล้ว นั่นไง เจอแล้วหนึ่ง ได้แล้ว ต่อไปที่ไหนต่อ โรงพยาบาล นี่ ถึงแล้วบินขึ้นไปเลย บินขึ้นไป ยิงพลังใส่ตูม ยิงพลังไม่ได้ อืม ปึ๊บ ได้อีกแล้ว พวกเราไปที่ไหนต่อ ที่ไหนอีก ใช่ ท่อระบายน้ำ กดแผนที่ทำไม มือมันไปโดน อืม ขอวาร์ปไปที่นี่ก่อน เพราะว่าที่นี่น่าจะใกล้สุดแล้ว ที่วาร์ป ที่มันมีที่วาร์ปให้แบบใกล้ที่สุดอะนะ คืออันนี้ก็จะมาตามหาแล้วก็อยากรู้ด้วยว่า ถ้าพวกเราไม่ซื้อแล้วพวกเราจะได้ยาอะไรมั่ง แล้วพวกเราก็จะได้กี่ขวด ถ้าแบบเอาฟรีๆอ่ะ อันนี้เราก็เป็นปีศาจ ดูใส่ดิ ความจริงก็ว่าจะเอาชุดอื่น แต่ว่ามันต้องมีที่หนึ่งที่จะไปเอายาแล้วมันต้องใส่ชุดนี้ ก็ไม่ได้ว่า ไปเร็ว โอ้เจอเงิน แต่พวกเราไม่เอาเงิน พวกเราจะเอาแต่ยาเฉยๆ เพื่อเอาไปทำพิธี เอายังพูดไม่จบเลย เจอศัตรูซะแล้ว รออะไรเล่า ปิดซะ จงหายไป ปิ้ง หายไปแล้ว อยู่ไหนวะ นั่นไง เจอแล้ว อีก เอาปีกบัง เจอแล้วอีกหนึ่งขวด เก็บสี่รอย มองอยู่นั่นแหละ ไป ต่อไป อยู่ตรงไหน นั่นไง ไม่เห็นไกลเลย ปึ๊บ อ้าว ไม่ได้ แป๊บหนึ่ง วิ่งผ่านก็ไม่ได้หรอ ได้อย่าง อ้าว โอเค ไม่เลยละ ได้แล้ว แล้วก็อีกที่หนึ่ง ใช่แล้วที่นี่นี่แหละ ที่นี่นี่แหละ เป็นปีศาจบินขึ้นไป ไม่มีใครเห็นข้าเลยเหรอ ทีนี้ก็กดตัวเล็ก นี่ตัวเล็กแล้ว กระโดด โอ้ รู้สึกว่ากระโดดสูงนะ โอเค เลิกเล่นเข้าไปในบ้านเห็ด เอ้า เข้าไม่ได้ กระโดดขึ้นมา คลิปนี้ก็จะแบบวุ่นวุ่นวายวาย ไม่ค่อยมีสาระ เอ้า ได้แล้วเหรอ ได้แล้ว ยังไม่นี่เลย ยังไม่ทันรู้เลยว่าได้แล้ว ที่ไหนอีกวะ โรงพยาบาลไปแล้วเนาะ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว เดี๋ยวขอวาร์ปไปก่อนแป๊บนึง นั่นก็คือบ้านนั่นเอง เป็นบ้านที่แบบมีสองขวดเลยอ่ะ อันนี้ก็อาจจะไปเอายาไม่หมดนะ เพราะว่าก็ไปเอาเท่าที่เราจะรู้ อืม ก็ไม่ได้รู้หมดทุกที่ นี่บ้านหลังนี้แหละ ที่ไหนไม่ได้ไปเอาอีกอะ นึกก่อน ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้พวกเราคือห้ามซื้อ ห้ามซื้อยานะจ๊ะ เอาไม่ได้ ยาแหละ โอ้ ยา ความรักยาเสน่ห์ รู้สึกว่าได้เยอะแล้ว แล้วก็อีกที่หนึ่ง ที่โรงเรียน อันนี้ก็เพิ่งรู้นั่นแหละ เพราะว่าก็เข้ามาเล่นมั่วตัวนั่นแหละ ทีนี้ก็ไปเจอที่ห้องพยาบาล แต่ไม่ใช่ในอันพวกนี้นะจ๊ะ อันพวกนี้เอาไม่ได้ ถ้าเอาได้ก็คงจะดี นั่นก็คือนะนะนะ ตรงนี้เห็นไหม มีแล้ว แปะเอาเลย ปึ๊บ ได้แล้ว ดูซิได้มากี่ขวดแล้ว สอง สี่ หก แปด แปดขวดแล้ว นึกก่อน ที่ไหนที่ยังไม่ได้ไปเอา ที่ไหน อืม ใช้เวลาคิดเป็นยาวนาน ในนี้หมดยัง น่าจะหมดแล้วป่ะ หมดแล้วหมดแล้วที่นี่หมดแล้ว โรงพยาบาลไปเอามาแล้ว ท่อระบายน้ำเอาแล้ว บ้านเอาแล้ว ที่ไหนที่ยังไม่ได้ไปเอาอีกอะ อืม บนหลังคาแถวนี้มีป่ะ น่าจะไม่มีนะ ใช่เปล่า เดี๋ยวขอบินดูก่อน โอเค ก็น่าจะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ด้วยความที่ดิฉันอยากรู้อยากเห็น หนูทดลอง สามคนมาเลย หนึ่ง สอง สาม มาแล้วหนูทดลอง เรียกหนูทดลองเลยเหรอ อันนี้ก็คือคนที่จะมาทดลองยาของดิฉัน เอายาไหนก่อน ยาอันไหนก่อนดี อืม อันนี้ละกัน ขวดสีชมพู อุ้ย ตัวเล็ก <laughs> ไหนดูสิ โอ้ ตัวเล็กมาก ตัวจะเท่าอันนี้หรือเปล่า อ๋อ เท่ากัน เท่ากัน ถ้า แต่ว่าขอเอาตัวใหญ่ดีกว่า แล้วอันไหนอีก ไอ้ยาเสน่ห์นี่รู้แล้ว เอายาตัวซีนี่แล้วกัน ปึ๊บ เอาไป เอ๊ะ เฮ้ย พวกเรากินเองเหรอ อะไรเนี่ย ต่อยเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงพลัง ขอลองให้เพื่อนดื่มหน่อย โอ้ ยาขวดใหญ่เกินไปนะเพื่อนจ๋า เอาไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ยดื่มแล้วดื่มแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นซอมบี้ เพื่อนเหมือนคนเมาเลย ต่อไปยาแห่งความรักให้ ยาแห่งความรักใช้ดีไหมอะ นู่นให้อีกขวดหนึ่งแล้ว เพื่อนจะได้เป็นซอมบี้สองคน ดื่มสิดื่มเลย ดื่มแล้วดื่มแล้วดื่มแล้ว นี่อ้าซอมบี้จิ๋ว หมดตัว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาไป ให้เอาไปเลยจ้าสาวน้อย ทำไมถึงเรียกว่าสาวน้อยก็เพราะว่าเขาตัวน้อยมาก ตัวจิ๋วเลยอ่ะอืม มนุษย์ตัวจิ๋วอ้าวไหนขอลองลองอะไรหน่อยดิ ปึ๊บโอ้ อืมถ้าจูบนี่คือมันก็จูบไม่โดน ส่วนสองคนนั้นก็ซอมบี้วิ่งหนีเลย อันนี้ก็น่าจะไปเอายามาแล้ว แล้วถ้าจับมือล่ะ โอ้ ดูสิ นี่เป็นอย่างนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ไปหายาแล้วก็เอามาลองใช้ดู แค่นี้แหละ บ๊ายบาย